สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ของเราค่ะ สำหรับในวันนี้นะคะ คุณครูนีจะพาเด็กๆไปทำความรู้จักเกี่ยวกับดาวตกและดาวหางกันค่ะ มีเด็กๆคนไหนเคยเห็นดาวตกบนท้องฟ้าบ้างคะ แล้วมันเกิดขึ้นมาได้อย่างไร มันจะเป็นอันตรายกับโลกของเราหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปหาคำตอบกันค่ะเด็กๆ
เอาเริ่มแล้วนะ
ว้าว เพียบเลย เพียบเลย
ไม่ต้องเสียงดังก็ได้นะลิปดา
ว่าแต่อาจารย์กั๊กคะ ถ้าดาวตกลงมาเยอะแบบนี้จะตกใส่บ้านใครหรือเปล่าคะ
โอ้ลิปดาเนี่ยไม่รู้อะไรเลยนะ ดาวตกน่ะเป็นก้อนหินที่ลอยมาจากอวกาศตกลงมาบนโลก พอเข้าสู่ชั้นบรรยากาศของโลกก็จะเสียดสีกับชั้นบรรยากาศของโลกจนลุกไหม้ทำให้เราเห็นได้ยังไงล่ะ แล้วก็จะลุกไหม้จนหมดไม่ตกมาถึงพื้นได้หรอก
ว่าฉลาดนะโพล่า
มันก็ไม่อย่างนั้นทั้งหมดหรอกนะโพล่า
เอ๊ะไม่ใช่อย่างนั้นเหรอครับ
ไงล่ะถ้าเป็นอวดรู้พลาดเลยพลาดเลย
ที่โพล่าอธิบายเรื่องดาวตกน่ะถูกแล้วล่ะนะแต่ถ้าหินหรือวัตถุที่ตกลงมามีขนาดใหญ่จนลุกไหม้ไม่หมดมันก็จะตกลงบนพื้นโลกได้นะซึ่งเราก็จะเรียกว่าอุกกาบาตและหลุมที่เกิดจากอุกกาบาตก็มีขนาดใหญ่มากเราเรียกว่าหลุมอุกกาบาต
อาจารย์กั๊กครับดาวตกนั่นมันอะไรนะครับไม่เห็นหายไปสักที
โอ้ยนั่นไม่ใช่ดาวตกครับเขาเรียกว่าดาวหางต่างหาก
ดาวหางเหรอ
ครับดาวตกก็คือก้อนหินที่ตกลงมาบนโลกส่วนดาวหางเป็นก้อนน้ำแข็งที่โคจรอยู่รอบดวงอาทิตย์นะครับเมื่อเข้าใกล้ดวงอาทิตย์ความร้อนจากดวงอาทิตย์จะทำให้น้ำแข็งระเหิดกลายเป็นแก๊สซึ่งแก๊สนี่แหละที่สะท้อนแสงอาทิตย์ทำให้เราเห็นเป็นหัวและหางของดาวหางยังไงล่ะยิ่งใกล้ดวงอาทิตย์หัวก็จะยิ่งใหญ่หางก็จะยิ่งยาวและหางของดาวหางก็จะชี้ไปทิศตรงข้ามกับดวงอาทิตย์เสมอ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะเป็นแบบนี้นี่เองอะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ รู้จักทั้งดาวตกและดาวหางกันไปแล้วใช่ไหมคะ ดาวตกก็คือก้อนหินขนาดใหญ่ที่ตกลงมาบนโลกของเรานั่นเองนะคะ แต่ดาวหางนะคะเป็นเพียงก้อนน้ำแข็งเท่านั้นเองค่ะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราไปทำการบ้านของเรานะคะ ให้เด็กๆหยิบหนังสือบันทึกร่องรอยขึ้นมาได้เลยค่ะ บันทึกร่องรอยหน้าที่ห้าสิบสามค่ะ ให้เด็กๆช่วยนับลดดาวครั้งละห้านะคะ แล้วเขียนคำตอบลงในช่องสี่เหลี่ยม เมื่อวานเราได้นับลดครั้งละห้ากันไปแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้มาทบทวนกันอีกหนึ่งครั้งนะคะ เด็กๆ เรามาเริ่มจากดาวด้านบนเลยค่ะ ดาวที่มีเลขห้าสิบนะคะ เดี๋ยวเราจะมานับถอยหลังจากเลขห้าสิบกันค่ะ เหมือนเดิมเลยค่ะเด็กๆ ชูขึ้นมากี่นิ้วคะห้านิ้วนะคะ และเดี๋ยวเราจะนับลดไปพร้อมๆกันค่ะห้าสิบนับถอยหลัง สี่สิบเก้ สี่สิบแปด สี่สิบเจ็ด สี่สิบหก สี่สิบห้า หมดนิ้วที่เลข สี่สิบห้า เด็กๆ เติมเลข สี่สิบห้า ลงในช่องสี่เหลี่ยมได้เลยค่ะ ต่อไปค่ะ เราจะมานับลดต่อจากเลข สามสิบห้า กันนะคะ สามสิบห้า นะคะ เหมือนเดิมชูขึ้นมา ห้า นิ้วค่ะ นับถอยหลัง สามสิบห้า แล้ว สามสิบสี่ สามสิบสาม สามสิบสอง สามสิบเอ็ด สามสิบ หมดนิ้วที่ สามสิบ นะคะ เติมเลข สามสิบ มี สาม กับ ศูนย์ ลงในช่องว่างได้เลยค่ะ ต่อมาค่ะ เรามานับลดต่อจากเลข สามสิบ กันค่ะเด็กๆ ชูขึ้นมา ห้า นิ้วเหมือนเดิมเลยค่ะ นับลดต่อจาก สามสิบ นะคะ สามสิบ แล้ว ยี่สิบเก้า ยี่สิบแปด ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบหก ยี่สิบห้า หมดนิ้วที่เท่าไหร่คะ ยี่สิบห้า นั่นเองนะคะ เด็กๆเติมเลข ยี่สิบห้า ลงไปในช่องว่างได้เลยค่ะ สองดาวที่เหลือนะคะ ลองนับลดครั้งละห้านะคะ เด็กๆ แล้วเติมให้ถูกต้องนะคะ ต่อไปค่ะเด็กๆ เป็นบันทึกร่องรอยหน้าที่ ห้าสิบสี่ นะคะ ให้เด็กๆดูดาวหางและดาวตกในภาพนะคะ หลังจากนั้นขีดกากบาททับตัวเลขแสดงจำนวนดาวที่กำหนดให้ในพื้นที่ต่างๆ คล้ายๆกับที่เราเคยทำกันมาแล้วนะคะ มาดูในข้อ เอ กันค่ะ สีแดงๆเป็นหางขาวแบบนี้นะคะ ก็คือดาวหางนั่นเองนะคะ เด็กๆลองดูสิคะเขาให้หาดาวหางในพื้นที่วงกลมค่ะ เราไปดูด้านบนกันค่ะว่าในพื้นที่วงกลมมีดาวหางกี่อันนะคะ ดาวหางจะเป็นทางยาวสีขาวๆนะ เอานับเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่อันนะคะ มีดาวหางทั้งหมด สี่อัน เด็กๆก็เลือกคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ในข้ออื่นๆ เด็กๆสังเกตให้ดีนะคะ ว่าเขาให้หาดาวหางหรือว่าดาวตก นับให้ถูกต้องและเลือกคำตอบได้เลยนะคะ
อ่ะต่อไปใบงานหน้าที่ห้าสิบเอ็ดนะคะ เรื่องดาวหางดาวตกนะคือนะลูก ในหน้านี้จะมีคำตามดาวหางดาวตกในนี้ เด็กๆอ่านดวงที่หนึ่งก่อนลูก ฟอฟันสระอา ฟออาฟา ต่อไป วอแหวนสระอา วออาวะ ต่อไปพอสำเภาสระอา พออาพา มอม้าสระอา มออามา รอเรือสระอา รออาระ ต่อไปทอทหารสระอา ทออาทะ ต่อไป ลอลิงสระอาลูก ลออาลา สุดท้ายนะคะ มอม้าสระอา มออะม้า ในเมื่อเด็กๆหัดอ่านจบแล้วนะคะ ก็บอกว่าให้เด็กๆระบายสีคำที่ผสมด้วยสระอะ ด้วยสีแดง และระบายสีคำที่ผสมด้วยสระอา ด้วยสีน้ำเงิน เด็กๆก็ดูนะคะ คำไหนที่มีสระอะ ให้ระบายสีแดง คำไหนที่ผสมสระอา ให้ระบายสีน้ำเงิน ระบายให้เป็นดวงดาวที่สวยงามนะลูก
เด็กๆคนไหนนะคะระบายสีเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ส่งคุณครูได้ในไลน์กลุ่มเลยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูนีและคุณครูยา ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ